สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกับวันที่มาอยู่กับผมกันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า เป็นตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ อันนี้ผมลง mod อยู่นะท่านผู้ชม เจ๋ง โอเค ก็ประมาณนี้กันแล้วกัน อย่างนั้นก็เดี๋ยว วันนี้นะคะผมจะมาทำเป็นหินกันนะ วันนี้เราจะมาเริ่มเข้าสู่ยุคหินกันแล้ว เย่เย่เย่อย่างแรกที่ควรทำก็คือลงจากตรงนี้นะฮะ ส่วนตัวคิดว่ามันเยอะมากๆ เยอะจนทำอะไรไม่ได้แล้ว คือแบบของเยอะแบบ <laughs> เยอะเกินไม่ไหว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปลูกตรงนู้น ตรงนี้ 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 แล้วตรงนี้ พูดไม่ถูก ตรงนี้ลืมปลูก โอเค ประมาณนี้ ส่วนต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเข้าสู่ยุคหิน เฮ้ยพี่ ยุคหินนั่นนะ ยุคหินแล้วเราจะหาหินได้จากที่ไหนฮะท่านผู้ชม มาเปิดคู่มือ ต้นไม้โตเร็วๆ เดี๋ยวนะ ไม่ <laughs> อันนี้ผมยังลงมอดในการแบบ ตัดต้นไม้อยู่ไง <laughs> ลงมอดไว้อยู่ แล้วมันก็จะแบบโตเร็วๆ โอเค สวยมาก ตรงนี้ตรงกลางไม่ต้องปลูก โอเคนะท่านผู้ชม หินได้หามาได้จากไหน มาเปิดไปที่หน้า Regenable Cobblestone นะฮะ นะฮะ เริ่มเข้าสู่ยุคหินกันแล้ว use dirt ใช่ไหม แล้วก็ get some อ่ะฮะ โอเค ก็คืออย่างแรกก็คือเราจะมาเริ่มกัน เขาบอกว่าให้เราค้าเป็นดิน ใช่ไหม ดินเอามา เอาดินมาก่อน เอามาสัก 12 ก้อน แล้วก็ให้เอามา Minecraft Seed เอาร่อนให้หมดก่อน โอเค ร่อนไปก่อน ร่อนไปก่อนนะ ร่อนไปก่อน โอ้ย ร่อนไปก่อน โอเค ได้มาแล้ว โอเคครับ เราได้ pebble มาต้อง 64 ก้อนเนี่ย เฮ้ย เหมือนรู้สึกเหมือนมีอยู่ละ โอเค เราได้ cobblestone มา 8 ก้อน สวยมาก เย่ โอเคนะ มันบอกให้เราทำอะไรครับ ใน quest อันนี้ผมจะถือว่าเป็น quest use pebble to get อ่ะฮะ อันนี้รู้แล้ว use the cobblestone to make อ่ะ cobblestone sapling หืม cobblestone sapling <laughs> เฮ้ย เจ๋ง โอเค ได้ cobblestone sapling ท่านผู้ชมผมคิดว่าเกาะนี้เนี่ย ผมจะไว้ปลูก ตมทมด จะขุดเดี๋ยว ต้นไม้ธรรมดาครับ yes อาจจะมีคนถามแบบ ฮะ ต้นไม้อย่างเงี้ยเนี่ยนะ คือธรรมดา ใช่แล้วครับ จะเอา อันนี้เนี่ย ผมจะเอาเป็นทำต้นไม้ธรรมดา โอเคปะ แล้วก็ อันนี้คือต้นหินใช่ไหม คิดว่าจะไปขยายเกาะ กันดีกว่าครับท่านผู้ชม ซึ่งเราต้องการอันนี้มาเป็นสแลบมาเป็นจำนวน 64 อัน ไม่รู้สิ แล้วก็ช็อตอีกสัก 16 อัน โอเค แล้วก็หินเนี่ย โอเคอยู่แล้ว โอ้ย ตุกมากท่านผู้ชม มันเป็นอย่างนี้นี่แหละ และยิ่งถ้าเราเล่นพวก พลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ดิน ประมาณนี้ โอเคปะ คือถ้าสมมุติว่าเราจะมาใช้พื้นไม้อย่างเงี้ย อันเนี้ยผมเข้าใจว่ามันเป็นแบบ ต้นไม้ธรรมดา มันไม่ใช่แบบลาวา ที่แบบมันจะเป็นแบบลาวาแบบ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นกับไฟหรือเล่นกับลาวาอย่างเงี้ย <laughs> ได้รู้แน่ ถ้าเกาะไหม้มา ไม่นะเลย <laughs> เกาะไหม้มาปุ๊บก็คือไหม้นะ โอเคครับ เอาออกมาสัก 3ก็แล้วกัน โอเควันนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะทำอย่างอื่น ผมว่า ท่านผู้ชมครับ ผมขออนุญาตขยายเกาะก่อนก็แล้วกัน ดีดนิ้ว fast forward ภาพ ปล่อย 10 เอาติดหัว 10 แล้ว 9 8 7 6 5 4 3 4 3 2 1 0 หมดเป็นที่เรียบร้อย โอเค ปลอดภัยขึ้นเยอะครับ ยกเว้นเราจะเปิดหนังสือใหม่อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> คราวที่แล้วมันติดตาตึงใจมาก ฮะ ออกมา 1 2 3 บล็อก โอเค แล้วก็ 3 บล็อกเหรอ นี่มัน4บล็อกนะ โอเค 4บล็อกก็4บล็อก โอเคครับ แล้วก็ออกมาเอียงข้าง ก็คือผมจะทำแบบอันนั้นเลยฮะ เดี๋ยวนะ ต่ออย่างนี้ก่อน fast forward ภาพอีกทีก็แล้วกัน แต่ว่าเรามี sapling แค่เดียวเองอะ อันนี้คือแบบเริ่มออกนอกเกาะแบบ ออก คืออันนี้ยังอยู่ในเกาะใหญ่ของเราครับ โอเค ก็คืออันนี้เนี่ยห่าง 1 2 3 4 5 6 7 7 7เลยเหรอ เฮ้ย อันนี้กว้างเท่าไหร่เนี่ย 4 5 6 7 8 9 โอ้โห 1 2 9แล้วใช่ไหม 10 11 12 13 14 15 17อ่ะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17ต้นไม้ ตอนนี้บ้านเรากลายเป็นป่าแล้วนะฮะ 17 17คูณ17โอเค 17คูณ17ท่านผู้ชมก็ต้องลองเอา 17คูณ17ได้เท่าไหร่อ่ะ มา เดี๋ยวไปลองคิดกันดูก็แล้วกันท่านผู้ชม โอเคครับ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราต้องการสแลบเนี่ย 289 อันเลยเหรอ โอ้ my god 289 อัน รู้สึกขี้เกียจขยายเลย โอเค 289 อันก็เอามา2ชุดก่อนได้ไหมอะ2ชุดก็4อันก่อน ก่อนที่จะทำอย่างอื่นครับท่านผู้ชม สักครู่นะ ของมัน แม็กมาก ต้องเก็บแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่ไหว เก็บ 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 เก็บเลยอะท่านผู้ชม เอาของพวกนี้ไป เอ้ย ไม่ต้องเอาดินกับ cobblestone slab ไปกลัวตก แล้วเดี๋ยวค่อยแบบทำเกาะก่อน วันนี้ยังไม่เข้ายุคหินดีกว่าเนาะ มาคายงขยายเกาะ ให้เรียบร้อย จริง เราควรขยายเกาะก่อน โอเค เราจะเริ่มนับตั้งแต่ตรงกลางเลยนะ เอ้ยไม่เอา เริ่มนับ ก็ทำตามตรงนู้นนั่นแหละ แต่รู้ว่า 17 ใช่ไหม 17 คูณ 17 โอเค 17 คูณ 17 มืดอีกแล้ว ท่านผู้ชมมืดอะ ทำไงดีอะ เดี๋ยวรอไปหลังจากที่ผม หลังจากที่มันเช้าก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปทำงานตอนเช้าก็แล้วกัน โอเค อย่างนั้นก็ ไป โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้เวลาตอนเช้า เราได้เวลาขยายต่อ ขยายต่อ ขยายเกาะต่อ เท่าไหร่นะ 17 เห็นไหม 1 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสแลบของเรา ท่านผู้ชมสแลบอย่างเงี้ยใช้เยอะนะ วันนี้ใช้เยอะมาก เอามา น่าจะเยอะมากๆอ่ะ ใช่ไหมแต่ต้องทำให้พอ จะทำให้พอดีดีไหมอ่ะ พอดีก็ได้นะเอามาสักกี่ชุดดี มันให้มาสักเท่านี้ท่านผู้ชม ก็โอเคอย่างนั้นไปต่อ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1และ หมดแล้วโอเค สักประมาณนี้ น่าจะได้โอเคนะเหลืออีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวทำไปก่อน ทำไปเกินก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างไงเดี๋ยวเราก็ต้องทำด้านข้างอ่ะอยู่ดี ใช่ไหมล่ะด้านข้างตรงด้านข้างอ่ะ ท่านผู้ชมรู้ไหมตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยรู้ไหมผ่านไปกี่นาทีแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วนะ ตอนนี้นะคะผ่านไปเป็นเวลา18นาทีแล้วนะ มันนะ เอ้ย พ่อมันจะโอ้ย kelp โอ้ย อยากได้ emerald เลยอะ โอ้พ่อขอโทษทีพ่อไม่ได้ ไม่มีของให้แลกกับพ่อ โอ้โหท่านผู้ชมผมไม่มีของแลกกับพ่ออะ รู้ไหมแบบของดีๆ แบบ kelp อย่างเงี้ย โอ้โห ถือว่าเป็นของ rare มากนะ ใน Sky Factory V3 อันเนี้ย ของผมเล่นใน Bedrock นะคะ มันก็เลยเป็น V3 เนาะ มันไม่ใช่แบบใน Java ที่เป็น Sky Factory 3 ไปเลยอะเออ เริ่มวางมั่วแล้ว ปิดเรียบร้อย ต่อไปก็คือวางรอบๆ กันเราตกครับ 9 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6อุ้ยเสียว 6 6 6 5 4 3 2 1 และ หมด ผมว่าผมไปยัด bone meal ดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยว bone meal ไปพร้อมกับทำ sapling ไปด้วยดีกว่านะครับ นี่ sapling อ๋อเหลืออีก3อันพอดีนี่ โอเค เก็บไม้ไป อาจจะมีคนถามพี่แล้วพี่หา bone meal อะหามาจากไหน โดยการเอาดินนะครับ มาร่อนเราก็จะได้เป็น bone meal เหมือนกัน หรือว่าท่านผู้ชมจะทำแบบผม สมมุติ โหพี่ sapling อ่ะ โคตรน่ารำคาญเลยอ่ะทำไมมันมีเยอะแยะอะไรขนาดนี้อ่ะต้นไอ้ใบไม้ก็เหมือนกันอ่ะท่านผู้ชมทำสิ่งนี้ครับ ถ้าใครเล่นที่ 1.10 จำไม่ได้ว่า 1 จุดเท่าไหร่ขึ้นไป คุณจะมี composer ครับ เอาไปยัดใส่เลย คุณก็จะได้มาเป็น bone meal แต่ก่อนเริ่มมันก็จะมี bone meal ให้นะครับ ตามแบบ เริ่มเล่นอ่ะ โอเค ต่อไปเรื่อยๆครับ รอบนี้ตัดต่อเยอะอีกแน่นอน วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันอะไรเนี่ย โอ้โห โอเคครับ วันนี้มันพฤหัสนะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 8 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ยสะดุ้งเลย8โอเค ยัด bone meal ต้นไม้ หินต้นแรกของเราครับ แคปหน้าจอ โอเค โอเคนะ ประมาณนี้ ต้นไม้หินต้นแรกครับ ใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ไม่ได้ โอเค ใช้ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ขุด อุ้ย ใช้มือขุด เร็ว อุ้ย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  อุ้ย ต้นไม้ ใบไม้แตกเหรอ แตกเองเลยเหรอเนี่ย โอเค ส่วนที่เหลือก็ไป อุ้ย ได้มาแล้ว ขอบนนั้นหน่อย เออ นั่นไง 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 อันบนนั้นอ่ะอุ้ยอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ โอ้โหย ผลผลิตครับ งอกงามแล้ว อุ้ย แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีแบบ อะไรอีกนะ แบบต้นไม้แร่เนี่ย เพราะว่าผมดูแล้วนะครับ มันมี ขอลองดูก่อนนะ iron เปิด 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 โอเคSALB sapling สะกดยังไงเนี่ย SAPLING SAP ว้าว วิมี diamond diamond ต้อง craft จาก lapis lapis ต้อง craft จาก redstone redstone ต้อง craft จาก gold gold ต้อง craft จาก iron เจ๋งเนาะ คืออุ้ย sapling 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 เอาหมดอะ โอเค นะประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นส่วนในการขยาย เกาะ เอาดินไปเยอะๆเลยก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าดินที่เหลือเราก็เอาไปร่อนได้ไง ทำ dirt ไปเยอะๆเลย เดี๋ยว อันนี้คือเยอะเลยใช่ไหม อันนี้คือเยอะแล้วนะท่านผู้ชมเพราะนับอันเก่าอีก ว้าว ขยายเกาะได้เลย อ่ะ1 2เว้นไว้ โอเค ไม่คิดว่าจะคราฟดินมาพอดีพอดีอะไรกันขนาดนี้นะครับ ที่เหลือก็คือไล่ปากทอด ดูความสวยงามของเกาะเราสิท่านผู้ชม ว้าว นี่คือเกาะปลูกต้นไม้หินนะฮะ ส่วนเกาะปลูกต้นไม้ลงต้นไม้เหล็กเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ โอเคป้า โอ้โห ทอดครับมาไม่พอดี โอกูสลับก็เหลือ โอเค เก็บ ท่านผู้ชมครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ สามารถกดไปดูได้นะครับ คลิปที่แล้วอ่ะ ที่ผมได้เริ่มเล่นนะฮะ อันนี้ก็คือ EP 2 เนาะ เรามีต้นไม้หินกันแล้ว เริ่มเข้าสู่ยุคหินแล้วครับ คราวหน้าจะมาดูกันครับว่า ผมจะได้แร่อะไรกันไหมเนาะ ก็เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะจบ คลิปนะ ก็คือต้องไปเอา sapling เนี่ย ปลูกอะไรให้เรียบร้อยให้หมดเลย ปลูกไปเลย sapling หินครับ เย้ โตแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับ sapling หิน แต่ว่าเรายังทำ quest มันไม่หมดอ่ะ ในเมื่อเราได้ reward cobblestone แล้ว ข้อต่อไปก็คือ Or make a stone and wood barrel put cobblestone and leaf to get water and lava for cobblestone generator เราจะมี cobblestone generator ด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ barrel โอ้ยขาดหินนี่ก้อนหนึ่ง เอาบนมีมา ขอหินนี้ก้อนหน่อย หินนี้ก้อน ดีมาก ก้อนเดียวพอ โอเคครับ โอเค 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 ทำไมต้นไม้ไม่แตก มันบั๊กเหรอ ก็ได้มาแล้วหิน ถามว่ากู๊ดไหมกู๊ดมาก นี่ โอเคครับ ได้ stone barrier เขาให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือ water barrier ใช่ไหม ที่แคบมาก ไม่เป็นไร โอเคครับ นี่คือ water barrier เขาบอกให้ stone barrier เขาบอกให้ put cobblestone แล้วเราก็จะได้ลาวามา อุ้ยได้ไม้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ท่านผู้ชมการขุด ได้ไม้ด้วย เจ๋งดิ แสดงว่าเวลาเราขุดอะไรได้แร่มาเราก็จะได้ไม้ด้วยเหรอดิ ว้าว โอเค ก็สักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่งสังเกต ท่านผู้ชมมองหลอดอาหาร มีหิวด้วยนะ ก็ท่านผู้ชมครับก็ นะ วันนี้นะครับ เราได้เป็นต้นไม้หินกันแล้ว กระตุกมาก ดูดิ 3 กับอีก 2 แล้วก็อีก 3 เหมือนเกาะนู้นเลยเนาะ ตอนกลางคืนสวยมาก ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยเนาะ งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ